สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้พามาพ้อกับต้นข้าวโพดของบ่าวต้นกล้าครับผม นี่ครับ ข้าวโพดหวานเฮาครับผม นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนำไฮ่นำนา ไคกว่าปล่อยมันถิ่มไว้ซื่อๆ ครับ ก็ปลูกบ่หลายดอกครับผม ก็ลงไปหว่าง 200 กว่าต้นครับ กำลังเขียวงามเลยเด้อครับผม นี่ครับวิธีการปลูกครับผม หยอดหลุมละเม็ด 2 เม็ดครับ อย่าไปใส่หลายเด้อพี่น้องครับ ใส่หลายมันบ่เกิด พาแวะมาชมบรรยากาศนำไฮ่นำนาเฮาครับผม อันนี้ก็แม่นบักแตงเด้อครับนี่ บักแตงกวาครับ ปลูกได้หว่างอาทิตย์นี่แหละครับผมนี่ อาทิตย์เดียวครับ ซัดโด่งๆ ขึ้น โอ้ย จะแม่นงามครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ต้นบักบวบเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ สิปรับที่เป็นไฮ่ สิเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลเนาะครับเนาะ นี่แหละพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ ผู้อยู่ทางไกลทางใกล้ครับ สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย